ไม่รู้เรารู้สึกว่ามั่นใจตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้เออเออชอบชอบค่ะ
เอ่อประสบการณ์ตั้งแต่ตอนมาปรึกษาก่อนผ่าตัดในห้องผ่าตัดจนถึงตอนนี้ค่ะแบบความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
อืม มาหาคุณหมอใช่ไหมครั้งแรกที่ก้าวเข้ามาเราเราก็ถามปรึกษาหมอหมอให้คำแนะนำที่ดีมากอะหมอไม่ได้แบบกดดันหรืออะไรอะไรเลยก็แนะนำสิ่งที่รู้สึกว่ามันมันมันถูกต้องอะจากนั้นก็ผ่าตัดเนาะในห้องผ่าตัดนี่ลูก ที่แรกอะจะว่ากลัวจริงทีนี้หมอก็ชวนคุยคุยนู่นคุยนี่แล้วก็สนุกลืมเลยลืมความเจ็บปวดไม่ตื่นเต้นเลยก็ถ้าใครมีปัญหาคล้ายๆกันเนาะ ก็ลองลองมาทำถ้าถ้าตัดสินใจอยู่คือแนะนำว่ามาทำเลย ไม่เจ็บอะไม่ไม่น่ากลัวเลย เขาทำแป๊บเดียวแล้วแค่แค่ไม่กี่วันสามวันสี่วันก็ตัดไหมแล้วอะค่ะ ไม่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 เจ็บอะ
แล้วก็ทำแล้วก็ยังมั่นใจขึ้นด้วยอะไรเงี้ยแม่จุ๋มว่าตอนนี้เต็มร้อยไหมคะ
อืมถ้าเทียบแต่ก่อนก็เต็มร้อยกว่าแต่ก่อนเนาะ
ก็ดีกว่าแบบเมื่อก่อนเนาะ
ใช่ใช
โอ่เคค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณแม่จุ๋มมากนะคะ